สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสร้าง การปรับแต่งแผนภูมินะคะ การสร้างแผนภูมิในโปรแกรม Excel เราจะสร้างได้ยังไงหนึ่งเราต้องมี ไฟล์งานก่อน ก็คืองานตารางฐาน งานตารางข้อมูลก่อน เช่น เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้ว อาจารย์พาเราทำ ตารางค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนของเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้สัปดาห์นี้อาจารย์จะพาสร้างแผนภูมิ เราจะสร้างแผนภูมิได้ยังไง อันดับที่หนึ่งเลย เรามีตารางงานแล้ว แล้วเราเลือกข้อมูลที่เราจะสร้างแผนภูมิ สมมุติว่าอาจารย์พาเราสร้างข้อมูลของค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเมษา ให้นักเรียนครอบคลุมข้อมูลที่เราจะสร้างเป็นสีดำนะคะ หรือว่าเป็นสีเทาๆแบบนี้เอง อาจารย์เคยสอนแล้วการครอบข้อมูลตัว ใกล้ชิดติดกันเราจะทำยังไงหรือว่าเราจะครอบโดยการคลิกค่าใช้จ่ายตัวแรกแล้วกดชิปแล้วก็กดตัวสุดท้ายข้อมูลที่เราจะเลือก แล้วหลังจากนั้นให้เรามาที่ริบบอนแล้วเลือกคำว่าแทรก แล้วให้หนูเลือกคำว่าแผนภูมิคอลัมน์นะคะ แผนภูมิคอลัมน์มีให้เลือกอยู่2แบบก็คือ2มิติกับ3มิติ ส่วนวันนี้อาจารย์จะใช้เป็น3มิติแล้วกันนะคะ แล้วทุกคนดูว่าเราจะใช้ยังไง สมมติอาจารย์เลือกตัวนี้นะคะ แล้วทีนี้เมื่อเราได้แผนภูมิมาแล้วนะคะ เราได้แผนภูมิมาแล้วเรียบร้อยปุ๊บ เราจะปรับเปลี่ยน ยังไง เราจะขยับเขยื้อนหรือขยับเขยื้อนแผนภูมินี้ได้ยังไงนะคะ ต่อไป เมื่อเราสร้างแผนภูมิเสร็จแล้วใช่ไหมคะ การปรับแต่งแผนภูมิ เราจะปรับแต่งแผนภูมิได้ยังไง สมมติว่า หนูต้องการที่จะให้แผนภูมิของหนูนะคะ แผนภูมิแรกตัวนี้ มีอะไรบ้าง หนูมาดูนะคะว่ามันจะมีช่อง3ช่องอยู่ข้างๆตัวนี้จะเป็นการปรับแผนภูมินะคะ เช่นบวกก็คือการเพิ่มองค์ประกอบของแผนภูมิ เราอยากเพิ่มองค์ประกอบอะไรบ้าง คือเขาเพิ่มมาให้เราก็จะมีแกนนะคะ มีชื่อแผนภูมิ แล้วก็มีเส้นตาราง แล้วก็มี คำอธิบายแผนภูมิ นะคะ อาจารย์จะเพิ่มตารางของข้อมูลเข้ามาอีก และอาจารย์จะเพิ่มป้ายชื่อไม่เอา มันลบ ชื่อแกนไม่เอานะคะ ทีนี้เมื่ออาจารย์เพิ่มเข้ามาแล้ว อาจารย์ต้องการตกแต่งสมมติว่าต้องการที่จะให้แผนภูมิเป็นลักษณะไหนเอ่ยนะคะ เราเลือกได้เลยนะคะ อาจารย์เอาในลักษณะ นี้ดีกว่า แล้วทีนี้ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ ค่าหรือชื่อนะคะว่า เราจะเลือกแผนภูมิไหนบ้างนะคะ เช่นเราไม่เอาเดือนมีนา เดือนมีนาก็จะหายไปนะคะนำไปใช้ เห็นไหมคะ เดือนมีนาก็จะหายไป แต่ถ้าเราเอาเดือนมีนาเราก็ติ๊กเข้ามานำไปใช้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราจะตกแต่งแผนภูมิชื่อแผนภูมิ เราเปลี่ยนชื่อแผนภูมิก่อนอันดับที่1เป็นแผนภูมิ ค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะภายในบ้านเสร็จเรียบร้อย แล้วทีนี้เราต้องการที่จะย้ายข้อมูล เราจะย้ายข้อมูลได้ยังไงนะคะ ก็คือเราจะย้ายข้อมูลได้ยังไง ก็คือเราสามารถย้ายข้อมูลตัวนี้ไปไว้ในแผนงานอื่น เราจะทำยังไง ให้หนูคลิกเลือกตรงแผนภูมิ1ครั้งปุ๊บ แล้วให้หนูมาเลือกตรงย้ายแผนภูมินะคะ มันจะมีให้เราเลือก2แบบ ให้หนูเลือกแผนงานใหม่1ตกลง เห็นไหมคะ แผนภูมิเราจะหายไป แล้วเราย้อนกลับคืนมาค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวนี้ แล้วเราจะทำแผนภูมิแบบมีข้อมูลที่ห่างกัน หรือว่าคอลัมน์ที่ห่างกันนั่นเองเราจะทำยังไง ก่อนอื่นเลยเรามาเลือกข้อมูลค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวนี้เอาเฉพาะค่าใช้จ่ายตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นเรากด Ctrl ค้างไว้ อาจารย์จะเอาแค่เดือนกุมภากับมีนาแล้วกันแล้วทีนี้ให้เรามาเลือกที่แทรกปุ๊บ แล้วเลือกคำว่าแผนภูมิ แล้วหลังจากนั้นให้หนูเลือกว่าหนูจะใช้แผนภูมิในลักษณะไหน ใช้แผนภูมิอะไรบ้างนะคะลูก สมมุติว่าหนูเลือกแผนภูมิตัวนี้ปุ๊บ ก็คือลักษณะเดียวกันกับที่เราใช้ใช่ไหม ทีนี้เราจะโยกแผนภูมิเราลงมา เราจะเพิ่มองค์ประกอบ เราจะเพิ่มเป็นตารางข้อมูลเข้ามานะคะ ทีนี้เราจะแก้ชื่อแผนภูมิก็แก้ได้เหมือนเดิมตามที่อาจารย์บอก เห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นมาให้เราแค่ค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นของเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมตามข้อมูลที่เราเลือกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ย้ายข้อมูลไปเลยค่ะลูกเป็นแผนภูมิแผนที่2ทีนี้เราจะมาทำแผนภูมิขึ้นมาอีกนะคะ การทำแผนภูมิมันไม่ยากนะคะลูก สมมุติว่าหนูจะทำแผนภูมิเป็นวงกลม หนูจะทำได้ยังไงนะคะ แผนภูมิเป็นวงกลม หนูสามารถเลือกข้อมูลที่หนูต้องการได้เลย เช่น ค่าไฟฟ้าอย่างเดียว เช่น หนูจะเลือกค่าไฟฟ้าแล้วหนูจะมาที่ตรงไหน มาคำว่าแทรกนะคะลูก แล้วให้หนูมาเลือกแผนภูมิตัวนี้ ไม่ใช่ ให้หนูมาเลือกที่ เป็น แทรกวงกลมหรือแผนภูมิโดนัทนะคะเห็นไหมคะ แล้วเขาจะขึ้นมาให้เราว่าค่าไฟฟ้าของเดือนมกราคมเป็นสีฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์เป็นสีส้มของเดือนมีนาคมเป็นสีเทาและสุดท้ายเดือนเมษายนเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นหนูมาเพิ่มองค์ประกอบได้เลยว่าป้ายชื่อแผนภูมิเขาก็จะเพิ่มจำนวนเงินของเราใช้ของแต่ละเดือนมาให้เราด้วยนะคะ อันนี้คือการเพิ่มแผนภูมิแบบวงกลมนะทีนี้อันสุดท้ายเลยอาจารย์จะพาเราตกแต่งแผนภูมิให้สวยงามเราจะตกแต่งแผนภูมิให้สวยงามได้ยังไงให้หนู ก่อนอื่น ย้ายตัวนี้ไปก่อน ไปเป็นแผนภูมิอันที่3ก่อนแล้วเราค่อยเอามารวมกันนะลูกปึ๊บ หนูเลือกครอบคลุมข้อมูลที่หนูจะทำแผนภูมิแล้วเสร็จแล้วปึ๊บให้หนูมาแทรกข้อมูลเหมือนเดิมสร้างข้อมูลเหมือนเดิมปึ๊บ ว่าอาจารย์เอาแผนภูมิตัวนี้นะคะทีนี้อาจารย์จะตกแต่งแผนภูมินะคะให้สวยงามเช่นชื่อแผนภูมิเป็นแผนภูมิอ้าวลบออก ก็คือแผนภูมิ ค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะ จ่ายภายในบ้าน และทีนี้ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้ด้วยนะทุกคนก็คือเรามาที่หน้าแรกแล้วหนูสามารถเปลี่ยนเป็น ไทยสารบัญสมมุติว่าหนูจะใช้ว่าไทยสารบัญนะคะฟอนต์ไทยสารบัญหนูจะใช้ได้ยังไง สมมุติว่าหนูเลือกฟอนต์นี้เห็นไหมคะว่าฟอนต์มันก็จะเปลี่ยนไปเราสามารถเพิ่มขนาดได้ด้วยนะตรงนี้ปุ๊บ หรือว่าเราจะ Ctrl A เฉพาะตัวนี้ Ctrl A ปุ๊บCtrl A ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนไปทีละก้อนนะลูกว่าข้อมูลเขาจะให้เราเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มขนาดเข้ามา ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ก้อนนี้ละกันเป็นไทยสารบัญเราก็ปรับตัวหนังสืออะไรให้สวยงามนะคะตามความพอดีของเรานะคะ ทีนี้เหลือก้อนนี้ก็สุดท้ายแล้ว นะคะ เราก็ปรับให้มันสวยงามนะคะทีนี้หนูสามารถที่จะเปลี่ยน รูปแบบของ ตัวนี้ก็ได้ สมมุติว่า เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ หนูสามารถที่จะเปลี่ยน คอลัมน์ตัวนี้นะคะ ให้มีลักษณะสวยงามเพิ่มขึ้น เราจะใส่ยังไงสมมุติว่าหนูจะเติมสีตัวนี้เป็นเส้น เราจะมีความเติมสีนะคะเป็นเส้นได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไม่ได้ หนูอยากใส่พื้นเห็นไหมเส้นมันขึ้นมาแล้วเหรอลูกสมมติว่าหนูต้องการที่จะเพิ่ม ตัวนี้นะคะสีตัวนี้ให้เป็นสีพื้นหลังหนูจะเพิ่มได้ไหมสีธีมตัวนี้ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยหนูลองดูนะคะ ทีนี้เพิ่มเติม เห็นไหมคะว่าสีเรา สามารถจัดแต่งได้ให้สวยงาม และทีนี้หนูสามารถที่จะทำเพิ่มการเพิ่มตารางขึ้นมาอีก หนูอยากเพิ่มตารางหนูจะเพิ่มตารางข้อมูลเข้ามาใช่ไหมคะ หนูสามารถเพิ่มตารางข้อมูลเข้ามาได้ แป๊บนึง สมมุติว่าเราจะเพิ่มตารางข้อมูลเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถย่อตารางข้อมูลได้ด้วยนะ ข้อมูลเรามันเคลื่อนเลยว่ะลูก ดูนะคะ ข้อมูลเราเรามาดู สมมุติว่าเราจัดแต่งให้สวยงามเสร็จแล้ว แล้วเราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำเป็น แผนภูมิแบบ เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำเป็นแผนภูมิแบบวงกลม เราจะทำยังไง หนูครอบข้อมูลที่หนูต้องการแล้ว หนูก็ไปเลือกแผนภูมิแบบวงกลมนะคะ หรือว่าโดนัทนั่นเอง เราเลือกไปแล้ว สมมติว่าหนูเลือกมาค่าไฟนะคะ 1ค่าไฟ ปึ๊บ เสร็จแล้ว แยกจากกัน แป๊บนึง ดู สมมุติว่าหนูเลือกมาแล้วนะคะ ค่าไฟตัวนี้ แป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย หนูต้องการที่จะเพิ่มชื่อ เพิ่มเข้ามาค่าใช้จ่ายของแต่ละเดือนเข้ามาแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วหนูต้องการที่จะใส่เพิ่มเติมพื้นหลังเหมือนกัน เราจะใส่เป็นสีอะไรดีสีนี้ดีกว่า สวยงามนะคะ ค่ะ การทำแผนภูมิก็มีลักษณะไม่ยาก แค่เรามีตารางข้อมูลตัวนี้ที่มั่นคง และตารางข้อมูลตัวนี้ที่ถูกต้อง อาจารย์อนุญาตให้เราใช้ตารางข้อมูลเดิม โดยการเพิ่มแผนภูมิเข้ามาให้อาจารย์ 2 แผนภูมิก็คือแผนภูมิค่าใช้จ่ายภายในบ้านกับแผนภูมิ เราจะเลือกเป็น แผนภูมิวงกลม เราจะเลือกข้อมูลตัวไหนก็ได้ 1 ข้อมูลมาให้อาจารย์นะคะ ส่งในคลาสรูมของเรานั่นเองนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ให้ทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำด้วยนะคะสวัสดีค่ะ